สุวรรณตรวจดูบัญชีถ้าทำดีให้ไปสวรรค์
ทำชั่วแล้วยมว่าไงก็ส่งลงไปนรกโลกันนะเซ่
ต้นยิ้วกระทะทองแดงเอาหอกแหลมแทงทุกวันทุกวัน
ไอ้ยายม
เฮ้ย ผมยังไม่ตาย
กูวานหมอนี่เป็นใคร
นายเมธีมีเถิดอายุสามสิบเก้าปีขับรถขับตามโค้งแปดแจ๊แจ๊
เอามันไปลงนรกขุมที่ร้อยแปดสิบแปด
ท่านครับท่านครับ มันยังมีความดีอยู่ครับ ข้อมูลจากบริษัทข้อมูลเครดิต มันเป็นลูกหนี้ที่ดีของธนาคารชำระหนี้ตรงทุกงวดตลอดสิบสองปีกู้เงินสร้างโรงงานมาเก้าโรงไม่เคยชักดาบไม่เคยหมกเม็ดไม่เคยล้มบนฟูกแม้แต่ครั้งเดียวขอรับ
เออ เจ้านี่ซื่อสัตย์ดี อย่างนั้นเจ้าก็ไม่ต้องไปลงนรกอเวจีต่อไปแล้ว
แต่มาเป็นสมุบัญชีในนรกนี้ตลอดไป
ธนาคารกรุงไทยสนับสนุนให้ทุกคนเปิดเผยข้อมูลเครดิตกับบริษัทข้อมูลเครดิตเพื่อประโยชน์ในการขอสินเชื่อของคุณเอง
เครดิตดีติดตัวไปจนตาย